นี่ก็จะเป็นการตัดเส้นชนวนเด้อจ้ะพี่น้อง โดยการใช้เครื่องเด้อจ้ะ ใช้ใบจานใหญ่ เครื่องใหญ่เนาะจ้ะ ใช้ใบจานใหญ่ตัด เพราะว่าเส้นชนวนเส้นใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เฮาติดเส้นชนวนใต้ฐานพระเด้อจ้ะ สังเกตว่าการติดเส้นชนวนของเฮา เฮาจะติดอยู่ด้านในผิวของฐานพระเด้อจ้ะ เฮาจะบ่ติดมาด้านนอก เพราะว่าถ้าเส้นชนวนกินเนื้อผิวงานด้านนอกนี่ เวลาเฮาขัดแต่งก็จะบ่สวยงามนะจ้ะ มันก็จะเฮ็ดจากงานง่ายก็ให้เป็นงานยากขึ้น กว่าจะสวยงามได้ก็จะใช้เวลา เฮาก็จะพยายามบ่ให้เส้นชนวนมากินเนื้อผิวงานด้านนอกขององค์พระเนาะจ้ะ การตัดเฮาก็ค่อยๆ ตัดไปทีละเส้นนี่ล่ะจ้ะ เป็นพระองค์น้อยพี่น้อง เฮาก็เลยติดแต่ส่วนฐาน ฐานขององค์พระจ้ะ เส้นชนวนนี่ก็จะคือที่เคยบอกไว้เนาะจ้ะ เพิ่นจะเป็นโตนำทองเหลืองจ้ะ สู่ผิวงาน สู่เนื้องาน ไหลเข้าสู่เนื้องาน นั่นล่ะ เฮ็ดให้งานเฮาบ่เสียจ้ะ ชนวนแล้วก็จะมีปากจอกนำเด้อพี่น้อง ก็คือฮูเทน่ะจ้ะ ติดอยู่บนเส้นชนวนนี่จ้ะ
ลืมติดบ่ได้เลยเด้อจ้ะ ปากจอกนี่ ถ้าแม่นลืมนี่ก็หาฮูเทบ่พ้อก็งานเข้าเท่านั้นแหละพี่น้อง ส่วนปูนด้านในขาวๆ องค์พระน่ะ ใต้ฐานพระที่ซุมหมู่เจ้าเห็นอยู่นี่ เฮาก็จะค่อยๆ แกะออกเด้อจ้ะ ค่อยๆ แคะออก บ่ให้กระทบกับเนื้องานด้านนอกนะจ๊ะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้เนื้องานเฮาเสียหายได้ โดยเฉพาะลายขององค์พระเด้อจ้ะ เฮาจะแตะบ่ได้เลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันแต่งยากแฮงจ้ะพี่น้อง ช่วงเฮาขัดแต่ง ถ้าลายเสียหายมันก็จะต้องมาแต่งใหม่ แฮ่งแต่เพิ่มงานให้ยากกว่าเก่า เพราะฉะนั้นเฮาก็จะต้องระวังในการทำงานทุกๆ ขั้นตอนเลยเด้อจ้ะ